สวัสดีครับ ผมนายวัชรินทร์สลางาม ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารพยาบาลบ้านราชาวดีชาย เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักวิธีการทำแผลแบบ Dry Dressing กันครับ
สวัสดีค่ะณธิดากระหงนะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการค่ะ ประจำอยู่ที่บ้านราชาวดีชายนะคะกับวิธีการทำแผลนะคะ เป็นการทำแผลแบบ dry dressing อะค่ะ เป็นการทำแผลแบบแห้ง เป็นการลดการสะสมของเชื้อโรคอะค่ะ ก็วิธีการทำแผลกี้เป็นวิธีการทำแผลของสายให้อาหารนะคะ gastrostomy วิธีการทำความสะอาดนะคะ โดยการเราจะใช้สำลีแอลกอฮอล์ค่ะ ชุบแอลกอฮอล์ 70%แล้วก็เช็ดบริเวณรอบแผลค่ะ วนจากข้างในไปข้างนอก หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนสำลีก้อนใหม่ชุบแอลกอฮอล์เหมือนกันค่ะ แล้วก็เช็ดจากโคนขึ้นไปตรงปลายอะค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดทับด้วย white gauze ค่ะ แล้วก็ปิดซีลอีกทีหนึ่งด้วย Micropore ค่ะ แล้วก็การทำแผลหนึ่งค่ะ เป็นการทำแผลกดทับ การทำแผลกดทับเนี้ยค่ะ จะช่วยลดการเกิดเนื้อตาย แล้วก็ลดการอักเสบของเด็กด้วยอะค่ะ การทำแผลกดทับอะส่วนใหญ่ของบ้านเราอะค่ะ จะทำกันวันละครั้ง แต่ถ้าหากมีแบบแผลปนเปื้อนจากปัสสาวะอุจจาระค่ะ เราก็จะทำแผลใหม่อีกรอบนึง การทำแผลแบบนี้เราก็จะทำแผลคล้ายๆกับ dry dressing เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นโพวิดีนค่ะ เช็ดรอบแผลค่ะ วนจากข้างในไปข้างนอกเหมือนกัน ส่วนข้างในเราก็ใช้ normal saline ค่ะ ผสมกับโพวิดีน เช็ดข้างในแผลวนจากข้างในไปข้างนอกเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะปิดทับด้วย top gauze แล้วก็ปิดด้วย Fixomull ค่ะ เป็นการเสร็จการทำแผลค่ะ
เราได้ทราบถึงการทำแผลแบบ Dry Dressing แล้วนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ